สวัสดีค่ะ พ้อกันกับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรค่ะ มื้อนี้จ๊ะโอ๋พามาตัดหญ้านะคะ พี่น้องคะ ตัดหญ้าบริเวณบ้านแล้วก็บริเวณขอบบ่อเลี้ยงปลานะคะ พี่น้อง เป็นช่วงหน้าฝน หญ้าก็ใหญ่เร็ว งามเร็วนะคะ พี่น้อง ตัดแล้วตัดอีกก็ใหญ่เร็วนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้จ๊ะโอ๋พามารีวิวเครื่องตัดหญ้าแบบเดินตามนะคะ พี่น้องคะ แต่ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของเครื่องนะคะ พี่น้อง มาติดตามรับชมไปกับจ๊ะโอ๋ค่ะ เครื่องตัดหญ้ารถเข็นแบบเดินตามนี่นะคะ พี่น้องคะ ข้อดีที่จ๊ะโอ๋ทดลองใช้นะคะ เป็นทดลองครั้งแรกแล้วก็เคยใช้ครั้งแรกในการตัดหญ้า ข้อดีมันก็คือว่าใช้งานง่ายนะคะ พี่น้องคะ เพราะจ๊ะโอ๋บ่เคยตัดหญ้าเลย เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ พี่น้องคะ ก็สามารถตัดหญ้าได้แล้วเสร็จเป็นงานนะคะ พี่น้องคะ ใช้ง่ายแล้วก็สอง เครื่องแรงดีนะคะ พี่น้อง เครื่องแรงดี ตัดง่ายแรงดี สาม มันเครื่องน้อยๆ กะทัดรัด เฮาแหย่ไปตัดซอกใดซอกใดก็คือตัดได้ ตัดได้ดี ตัดได้ง่ายนะคะ พี่น้องคะ เครื่องแรงนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นข้อดีของเครื่องตัดหญ้าฮอนด้าแบบรถเข็นเดินตามที่จ๊ะโอ๋สัมผัสด้วยตัวเองครั้งแรกนะคะ พี่น้องคะ ที่เคยลองตัด ตัดง่ายตัดดี เครื่องบ่ลดกำลังนะคะ พี่น้องคะ เครื่องแรงดีอยู่ค่ะพี่น้อง ไปฟังข้อเสียที่จ๊ะโอ๋ได้สัมผัสมานะคะ พี่น้อง ในการตัดหญ้า ข้อเสียของเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะคะ พี่น้องคะ ที่จ๊ะโอ๋สัมผัสลองใช้นะคะ มันเสียงดังค่ะพี่น้องคะ เสียงดังอยู่พอสมควรนะคะ พี่น้องคะ หรือว่ามันอาจจะเสียงดังทุกเครื่องที่ เพราะว่าจ๊ะโอ๋บ่เคยไปตัดหญ้านะคะ แต่ว่าสำหรับจ๊ะโอ๋แล้วนี่ คือเครื่องนี่มันเสียงดังค่ะพี่น้อง สองนะคะพี่น้อง คือมันฮ้อนไวนะคะ ตัดหญ้าไปแค่น้อยๆ นี่ก็ฮ้อนไว เพราะว่าความร้อนของเครื่องนี่มันพ่นออกไปใส่ขาเฮานะคะ เพราะว่าเฮาเป็นเดินตามเครื่องเนาะ จ๊ะโอ๋ก็เลยต้องดับเครื่องดูนะคะ ดับเครื่องดู แล้วก็สตาร์ทใหม่ แล้วก็ไปตัดใหม่ตรงล็อกนั่นล็อกนี่นะคะพี่น้อง เพราะว่าขาเฮามันร้อน แล้วก็เครื่องมันร้อน พ่นความร้อนออกมาใส่ขาเฮานะคะ นี่แหละค่ะ ข้อเสียของมัน โดยรวมแล้วจากการทดลองใช้ครั้งแรกนะคะ จ๊ะโอ๋ก็ถือว่าใช้งานง่าย แล้วก็ถือว่าโอเค ตัดได้ดีนะคะพี่น้องคะ จ๊ะโอ๋ก็เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ